EP ที่ ห้า บทที่ สิบสองถึงสิบสี่ ชยาสนากตาพุทธาเชตวามาลัง สวาหนัง จตุสัจจาลพัง จตุสัจจาสพังละสังเยวิปิงสุ นราสภา ตันหังกาลาทโยพุทธาอัทวี วีสตินายกาสเพปฏิทิตาไมหัง มัทธเกเตมุนิสลาสีเสปฏิทิโตไมหังพุทโธธัมโมทวิโรจเนสังโฆปฏิทิโตไมหังอุเรสัพพคุณากโล หะทะเยเม อนุ รุทโธสารีปุตโตจะทักขิเนโกทัญโย ปิฏฐิภาคัสมิงโมคคัลลาโนจะ วามะเก ทักขิเนสวเนไมหังอาสุงอานันท ลา ลาหุโลกัสสโปจะมหา นาโมอุภาสุงวามะโสตะเก เกสโต ปิ ปิฏฐิภาคัสมิงสุริ โยวะปะพังกโลนิสินโนสิริสัมปันโน โสภิโตมุนิปุงคโวกุมารกัสสโปเถ โลมะเหสีจิตตวาทโก โสไมหังวัฒเนนิจังปฏิฏฐาสิคุณากโล ปุณโณอังคุลิมาโลจะอุปาลีนันทสีวลีเถราปัญจคิเมชาตานะลาเต ติลกามะมะ เสสาสีติ มหาเถราวิชิตาชินะสาวกา เอเตสีติมหาเถราชิตวันโตชิโนรสาชลันตาสีละเตเชนะอังคะมังเคสุ สันทิตา รัตนังปุระโตอาสิทักขิเนเมตตาเมตตะ สุตตกังทัชคังปัจฉโตอาสิวาเมอังคุลิมาลกัง ขันธโมรปริตัญจะอาตนา ติยะสุกตัง สุตตกัง อากาเสชะทนังอาสิเสสาปากาละสันทิตาชินานา นาวะยะวะวะระสังยุตตาสัตตปะปากาละ ลังกตา วาตาปิตาทะสัญชาตาพาหิรัต มัช ชัน ชัตตุปัทถวา อเสสาวิยนังยันตุอนันตชินะเตชะสา วสโตเมสกินเจนะ สัทธาสัมพุทธปัญชเล ชิริปัญชละ มัชฌหิวิระ วิหารันตัง มหิตเล สัทธาปาเลนตุมังสัพเพเตมหาปุริสาสภา อิเจวะมันโตสุคุตโต สุรักโขชินานุภาเวนะชิ ชิตุปัทโวธัมมานุภาเวนะชิตาลิสังโฆสังฆานุภาเวนะชิตันตรายโยธัมสัทธัมมานุภา วะปาลิโตจรามิชินะ ปัญชเลติ พาหุงสหัส มะพินิมิทสาพุนหันตังคีเมขลังอุทิตโครัตเสนมาลังทานาทิธรรมวิมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ มาลาติเลกมพิยุ ชิตสัพพรติงโทลัมปนา นวกมัค ขมะทัทธยักขัง ขันตีสุทันตวิตวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ นาลาคิลิงคชวลังอิตมัตตภูตัง ทาวิคิจักกมัสวสนีวะสุธานุนันทัง เมตตัมพุเสกะวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ อุคิตะคัคขมะ ติหัตถสุธานุนันตัง ทาวันติโยชนะปะทังคุลิมาละวันตัง อิทธิพิสังคตมโนชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิกัตวะ กัตวานะ กัทมุทลัง อิวะคัพพนิยา จินจายะทุกข วจนังชนากายกายมัชเช สันเตนะโสมะวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ สัจจังวิหายะ มติสัจจะกวาทะเกตุง วาทาพิโลปิตมะนังอภิอติ อันทภูตัง ปัญญาปทีปัชลิโตชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ นันโทปนันทะ ภุชคังวิพุทังมหิทธิง ปุตเตนะเถระภุชเคนะธมาปยันโต อิทธูปเทสวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ ทุกคาหะ ทิฏฐิภุชะเคนะสุทัฏฐหัตถัง พรัมมังวิสุทธิชุติ มิทธิภกา ภิธานัง ญาณาคเทนะวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิเอตาปิพุทธชยมังคละอัฏฐ คถายโย วาจาโนทินะทิเนสรเตมตันที หิตวา นะเนกะวิธินาทิ หิตวานะเนกะวิวิธานิจุปัฏฐวานิโมกขังสุขังอธิคเมยะนโรสปัญโย มหาการุณิโกนาโถหิตยะสัพพปานินัง ปุเรตวาปารมีสัพพาปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวัชเชนะโหตุเมชยมังคลังชยันโตโพธิยามูเลสกายานัง นันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยสุชยมังคะเล อปราชิตปัลลังเกสีเสปทวิโปคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอัคคปโตปโมทติ สุนัขคันตังสุมังคลังสุปภาตังสุหุทิตังสุขโนสุมุหุตโตจยุสิทธจยุสิทธังพรหมจาริสุ ปทักขินังกายากรรม กายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปนิทิเตปทักขินาปทักขินา นิกัตตวาลภัตตเถปทักขิเนภวตุสัพพมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสธีภวันตุเตภวันตุสัพพมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสทธาโสธีภวันตุเตภวันตุสัพพมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสทธาโสธีภวันตุเต ยาเทวตาสัตติวิหารวาสินีถูเปคะเลโพธิคะเลตหิงตหิง ตัทธัมม ตาธัมม ทาเนนะภวันเตปุชิตาโสจิงกโล เตถะวิหารมันทะเลเทราจมัชชานวกาจะภิกขโวสารามิกาทานปฏิอุปาสกา คามาจะเทสานิคามาจะอิสลาสัปปานะภูตาสุขิตาภวันตุเตชลชลาภุชาเยปิ จะอันทสัมภวา สังเสสังเสทะชาตาอัทโวปาปปาติกา นิยานิกังธัมมวรังปฏิจจเตสัมเพปิทุกขัสสะกาโลนตุสังขยังธาตุจิรังสตังธัมโมธัมมัทธาราจะปุคลาสังโฆโหตุสมัคโควะอัฏฐายะจะหิตายะจะ อัมเหรักขตุสัมธัมโมสัพเพปิธัมมจาริโนวุฒิงสัมปาปุเนยามะธัมเมอาริยปเวทิเต ปสันปสันนาโหนตุสัมเพปิปานิโนพุทธศาสเน สัมมาทาลังปเวชฉันโตกาเลเทโวปวัสสตุ พุทธิภาวายะสันตานังสมิทธังเนตุเมธนิงมาตาปิตาจะอัตชังนิจจังลักขันตุปุตตกังเอวังธัมเมนะราชาโนปชังลักขันตุสัพพทา